ได้ฤกษ์สุ่มตัวละครนิกะกันแล้วจ้า โอเค วันที่เท่าไหร่นะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า นี้ครับ ก็คือศุกร์เสาร์หน้านั่นแหละ เดี๋ยวจะเริ่มสุ่มเอานิกะกันแล้วนั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ผมบอกเป็นเลขก่อนนะ ว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ประมาณนี้ ศุกร์เสาร์ค่อยว่ากัน แต่จะได้นิกะมาเล่นกันแล้วนะครับผม โอเค อันดับต่อมาครับ ที่ผมจะคุยก็คือว่า เอ่อ ก่อนที่จะถึงตอนนั้นเนี่ย คนสุ่มอะไรยังไงตู้ไหนไปบ้าง เพราะว่าตอนนี้ผมได้ไปแล้ว เด้งที่หนึ่งคืออาคาอินุ เจ็ดร้อยห้าสิบ เพชร เด้งที่สองคือตู้ขาวครับเด้งที่สามคือตู้เศษคล้ายๆตู้อาคาอินุแบบนี้แหละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เพชรได้หนึ่งร้อยเศษ และไอเนี้ยก็เป็นอีกหนึ่งตู้ที่น่าเก็บเช่นเดียวกัน เพราะว่าได้เศษเหมือนกันเนาะ ส่วนคุซันได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องนึง โอเค อันดับต่อมาครับ ในส่วนของคุซันเนี่ยผมบอกก่อน เนื่องจากว่าคุณเห็นหน้าจอผมไหม ตรงนี้มันมืด พอมันมืดผมเลยไม่รู้ว่ามันสุ่มได้ แต่ทีเนี้ยกับบาง ไอ ดี ที่ยังไม่มีตัวหรือ หรือว่ากาชาสเต็ปตรงนี้มันมีอยู่ มันเลยไม่ยอมให้สุ่มตรงนี้ก็ได้ผมก็คิดว่าเออหรืออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ พอมันสุ่มไม่ได้ผมเลยไม่รู้ครับว่ามันการันตีตรงนี้ได้ด้วย อ่ะต่อกันนี้ก่อน ดังนั้นหมายความว่าหากคุณมีเพชรอยู่ สองพันห้าร้อย เพชรนะครับ คุณสุ่มคุซันได้เลยโดยที่คุณจะต้องสุ่มตู้สเต็ปตรงนี้ก่อน ให้ครบ พอครบสองรอบแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ได้เลย คุณจะสามารถสุ่มตรงนี้ต่อเพื่อเอาคุซัน หลังจากนั้นเนี่ยก็มาแลกตรงนี้เอาห้ารอบ คุณก็จะได้แล้วนั่นเองนะครับ หมายความว่าถ้าหากเดือนนี้ทั้งเดือนเนี่ยคุณสุ่มเนาะหนึ่งอาคาอินุอ่ะเจ็ดร้อยห้าสิบละสองตู้ขาวสี่ร้อยเพชรนะครับสามก็คือตู้เศษหนึ่งร้อยห้าสิบเพชรรวมกันเบ็ดเสร็จเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เพชรนะครับคุณเหลืออีกประมาณ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หมายความว่าถ้าหากคุณเกลือคุซันเลยเนี่ย สองพันห้าร้อย เลยอะครับอ่าเพชรคุณก็ยังเหลืออีกสองร้อยห้าสิบอยู่ดีนั่นคือเพชรที่คุณยังใช้ได้อีกนะครับอันนี้คือย้ำไว้ก่อนนะนั่นคือเพชรที่ใช้ได้อีกก็หมายความว่าหลังจากนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มีอีกตู้สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีมาอีกครับแต่ว่าสำหรับตู้นี้คุณจะสุ่มเอาคุซันเลยก็ได้อันนี้คือในกรณีที่คนไม่มีอ่าคนไม่มีนะหรือคุณจะสุ่มคุซันวันนี้ไปเลยก็ได้เอาที่สะดวกเพราะยังไงผมก็มองว่ามันเก่งอยู่ดีนะครับแม้ว่าอย่างตัวละครบุ๊กที่เราเห็น teaser กันไปแล้วเนี่ยส่วนตัวผมว่าเออมันน่าจะทำประกันกับคุซันแหละแต่แต่ถ้าถามผมนะผมว่ายากเพราะว่าอะไรอย่าลืมสิคุซันมันยังมีไอวอลอย่าลืมนะยกเว้นว่าตัวละครบุ๊กแม่งจะมาเหนือกว่านั้นก็คือว่าไอ้พวกเลือดเหลือหนึ่งไม่แคร์ตีแล้วบังคับตายอ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าที่ผมอ่านมาเนี่ยเหมือนกับตัวละครบุ๊กมันมีไฮไลท์ของมันก็คือว่าตีไม่สน def นั่นคือประเด็นหลักตราบใดก็ตามที่บุ๊กใช้วิญญาณใส่ใครก็ได้โดนปุ๊บไอไอวิญญาณนี่เนี่ยมันจะมาอยู่รอบตัวเองพออยู่รอบตัวเองปุ๊บเมื่อไหร่เนี่ยมันจะตีไม่สน def คล้ายๆกับตัวละครล็อบลุจิ นั่นเองครับ แต่ว่ามันเป็นสายหมัด แล้วทีเนี้ยไอ้สายหมัด ส่วนตัวเชื่อว่ามันน่าจะมีเพิ่มพลังในการโจมตีด้วย นั่นเองนะครับ อย่างโรรุจิมันมันก็มีแหละ แต่มันไม่ได้แรงถึงขนาดนั้นไง มันมีแต่มันไม่แรง เออเนี่ยเห็นป่ะตีไม่สน def แต่อันเนี้ยเมื่อเลือดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าไอ้บุ๊กอ่ะไม่มีสถานะติดเมื่อไหร่ตีไม่สน def ไปเลย ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวไหนก็ตามที่เช่นแบบไคโดโลอ่ะมาละคุซันโดน ตัวไหนตัวไหนก็ตามอ่ะที่มันมีเพิ่มเพิ่มเพิ่มอ่า ชี้ขึ้นที่เป็นรูปโล่ไม่นับหมดเลย ตีเข้าเนื้อทุกตัวเลย แต่อย่าลืมนะครับ ต้องไปดูบุ๊กเนี่ยนะว่า skill ที่มันใช้อ่ะตีไม่สนลดความเสียหายเหมือนกราฟด้วยหรือไม่ ชัดเจนนะ ถ้าเหมือนนะ โคตรแรง ถ้าเหมือนก่อนนะ แต่ถ้าไม่ไม่มีเลยก็หมายความว่า ไอตัวไหนก็ตามที่มันแบบลดความเสียหายเยอะๆครับบุ๊กก็อาจจะตีไม่เข้าเหมือนกัน เพราะมันไม่สนแค่ def ไง เออ เป็นประมาณนั้นนะอ่ะหวังว่าน่าจะเข้าใจเนาะส่วนไอคุซันผมมองว่ายังไงก็รับมือบุ๊กได้อยู่ดี แม้ว่ามันออกแบบมาให้สามารถรับมือได้กับทุกตัวณ patch ปัจจุบัน แต่ผมว่าแม่งก็โดนอยู่ดีอ่ะเพราะว่ามัน ice wall พอ ice wall มันเลยตีไม่ได้ ตีไม่ได้มันก็ซัดปิวซัดปิว <laughs> แต่อย่าลืมนะ ถ้าคุณซัดปิวหรือทำให้มันล้มอ่ะวิญญาณคุณโดนด้วยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆ แต่คุณซันแม่งก็ไม่ตายไงเพราะเลือดเหลือหนึ่งได้ที่เหลือก็เลยบอกว่าต้องลุ้นไงว่า เออมันมีแบบตีเลือดเหลือหนึ่งแล้วไม่สนไหมตายเลยไหมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นพร้อมๆกันเนาะโอเคในส่วนของตัวละครบุ๊คครับก็คือว่าถ้าคุณมีคุซันอยู่แล้วแบบผมคุณสามารถสุ่มบุ๊คก็ได้ก็ regen เป็นอีกหนึ่งเด้งเหมือนกันถ้าคุณจะเอานะมันก็ไม่ได้ผิดแต่บุ๊คมันได้แค่ main แล้วจากที่ดูอย่างรอบที่แล้วเนี่ยอย่างบุ๊คกับ meta จัดจัด จัดจัดขนาดไหนน่าจะสามเดือนถ้าผมจำไม่ผิด สามเดือนนะหมายความว่าถ้าคุณจะยอมเสียเพชรเติมบุ๊กเปิดบุ๊กมาเนี่ยน่าจะเล่นได้ หนึ่งถึงสาม เดือนละกันหรืออาจจะจนกว่า อี เอ็กซ์ ตัวใหม่มาเลยก็คือต้นปีเลยเนี่ยมันเลยสามเดือนไง ต้นปีมานั่นแหละบุ๊กอาจจะเล่นไม่ได้ตอนนั้นแต่ตอนนี้เล่นได้เพราะบุ๊กมันเล่นตัวเนี้ยมันเล่นไม่ได้ตอนที่มีตัวกันสถานะมา นั่นแหละมันเลยเล่นไม่ได้ครับแต่ ไม่รู้อ่ะก็ไม่ค่อยกล้าตอบนะ <laughs> คือมันคือมันต้องรู้นะเช่นสมมติว่าถ้ามีวิญญาณแล้วลบสถานะได้ด้วยอ้าวถ้างั้นก็งานงอกกันหมด <laughs> คือคือมันเลยตอบยากไงที่เหลือก็เดี๋ยวค่อยว่ากันกันแล้วกันฮะหลักๆก็คลิปนี้มาบอกเลิกแล้วกันเออว่าเดี๋ยวยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเอาสุ่มนิกะกันแล้วเนาะส่วนถ้าใครรอไม่ไหวรอบนี้คุณจะสุ่มคุซันไปเลยก็ได้แล้วเพชรเหลือสักแบบสองร้อย สามร้อยอะไรเงี้ยถ้าดูแบบแลกได้ก็แลกแม่งเลยก็ก็แล้วแต่ก็ไม่ผิดอะไรเนาะเพราะว่าขั้นต่ำคุณได้แล้วอาคาใช่ไหมเศษได้ไปแล้วนะแล้วก็ในส่วนของตู้ขาวคุณก็ได้แล้วนะ คูซันเท่ากับ สี่พัน เพชรเนี่ยคุณห้าเด้งแล้วนะ เออเนี่ยเกินคุ้มแล้วจริงๆอ่ะ สี่พัน เพชรได้เท่านี้ก็เกินแล้วครับที่เหลือก็นั่นแหละตัดสินใจเอาแล้วกันเนาะแต่ส่วนตัวผมสุ่มสัปดาห์หน้าเด้อ